เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าถ้าเราเติมน้ำมันห้าสิบบาทเนี่ยเราสามารถวิ่งได้กี่กิโลนะครับห้าสิบบาทวิ่งได้เกือบร้อยโลโคตรตึงเลย เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับผมรถวูบแล้ว โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BKA Rider TH นะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมา ลองทดสอบกันดูนะครับว่า ถ้าเราเติมน้ำมันห้าสิบบาทเนี่ย เราจะสามารถขับได้กี่กิโลนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะเอารถเจ้า อาร์ สิบห้า นะครับปี สองพันยี่สิบ นะ ไปเติมน้ำมัน ผมจะเติมเป็น เก้าสิบห้า แล้วกันนะครับ เก้าสิบห้า ห้าสิบบาทนะ เก้าสิบห้า ห้าสิบบาทครับ ได้ หนึ่งจุดสองเก้า ลิตรนะ ก็ลิตรละสามสิบแปดบาทนะทุกคน แล้วก็เติมได้ประมาณ หนึ่งจุดสองเก้า ลิตรนะ ก็ตีไปว่าได้ลิตรหนึ่งนะทุกคน อ่ะ ลืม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  เดี๋ยวเราจะจับทริปกันนะครับทุกคน เราจะบันทึกระยะทางไว้นะว่า ห้าสิบบาทของเราเนี่ยจะวิ่งได้กี่โลนะครับ ผมจะ จับทริปสองไว้แล้วกันนะ ก็มีน้ำมันแค่ขีดเดียวเองนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่า จะวิ่งได้กี่กิโล โอเค ตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะเดินทางเข้าไปในเมืองนะครับ ก็ระยะทางก็น่าจะประมาณ ยี่สิบกิโลนะ
The next day.
โอเคครับผมตอนนี้ก็ขับมาจนทริป F มันขึ้น สิบสามกิโลแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมขับไปได้กี่กิโลแล้วนะ น้ำมันห้าสิบบาทนะครับ ขับมาได้ยี่สิบสี่กิโลแล้วนะ ตอนนี้น้ำมันกระพริบมา สิบสามกิโลแล้วนะครับ มันขึ้นทริป F มา สิบสามกิโลแล้วนะ ก็ผมจะขับไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะหมดแล้วนะครับ ยอมเข็นนะคลิปนี้ เพื่อคนดูนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าไปในเมืองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกคน ก็เป็นวันที่สองแล้วนะที่ขับมานะครับ น้ำมันห้าสิบบาทนะ เมื่อวานขับไปประมาณ ยี่สิบกิโลเลยนะทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ขับมาเป็นระยะทาง หกสิบเอ็ด กิโลเมตรแล้วนะครับ ยังไปต่อได้เรื่อยๆนะ น้ำมันก็ยังกระพริบอีกเช่นเคยครับ สำหรับน้ำมัน ห้าสิบ บาทของเรานะ ได้ หนึ่งจุดสองเก้า ลิตรนะ ตอนนี้ก็วิ่งมาแล้ว หกสิบเอ็ด กิโลนะครับ ก็ยังไปต่อได้เรื่อยๆนะ ก็มาลองดูกันว่ามันจะขับได้กี่กิโลนะครับ สำหรับน้ำมัน ห้าสิบ บาทนะ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับทุกคน ก็รอลุ้นกันว่าเราจะสามารถขับได้กี่กิโลนะครับ น้ำมัน หนึ่ง ลิตรนะ ตอนนี้แบตกล้องก็จะหมดแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายยาวๆนะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันช็อตหน้าแล้วกันเนาะ สวัสดีครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ห้าแล้วนะครับ สำหรับ เอ่อ การเติมน้ำมัน ห้าสิบ บาทของเรานะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะขับได้อีกไกลแค่ไหนนะ ตอนนี้มันขึ้นที่เป๊ปมา หกสิบ กว่าโลแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมว่าจะต้องไปเติมน้ำมันละ เพราะว่าผมมีธุระต้องไปทำนะทุกคน ก็เลยตอนที่แรกว่ากะว่าจะเขียนนั่นแหละ แต่ว่ามันมีธุระด่วนไง เออ ก็แบบทำเวลานิดนึงนะครับ ไป มาดูกันว่าจะถึงปั๊มน้ำมันหรือเปล่านะครับ ประมาณ สอง กิโลนะ ตอนนี้ทริป F มา หกสิบสี่ กิโลแล้วนะครับ ขับจริงๆนะครับ น่าจะได้สักสามวันนะ ก็วันแรกน่าจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลนะครับ วันที่สองก็ สามสิบ กิโลเหมือนกัน วันนี้เป็นวันที่สาม มาดูกันว่า จะได้เขียนหรือเปล่า แต่ว่าปั๊มน้ำมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่ประมาณสองกิโลเอง เดี๋ยวลองเสี่ยงดูแล้วกันนะ ว่า จะหมดหรือเปล่า ตอนนี้ หกสิบห้า กิโล ถ้าไปปั๊มใหญ่น่าจะระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลได้นะ เกือบเกือบยี่สิบโล สิบกว่าโล เนี่ยเลยปั๊มมาแล้วทุกคน อัดอย่างวะลืม ลืมดูเลย โอเคอัดอยู่นะ โอ้โห ข้างหน้ามีวัวฮะทุกคน เสียวเห็นก้อนนี้ชิบหายเลยนะ ถ้ามันตกลงมานี่เวรเลยนะ ตอนนี้อัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ ห้าสิบสาม กิโลลิตรนะครับ ตอนนี้ทริป F อยู่ที่หกสิบสามกิโลเมตรต่อเอ๊ะตอนนี้ทริป F อยู่ที่หกสิบสามกิโลนะครับ โอเค จับทริปสองกันต่อแล้วทริปสองได้เจ็ดสิบสี่กิโลแล้วตอนนี้ ชิวๆไป ถือว่าน้ำมันเราก็ยังวิ่งได้อีกเยอะ ห้าสิบบาทนะครับเนี่ย โอ้ย โอเคทุกคนตอนนี้ก็ขับมาได้แปดสิบกิโลแล้วนะครับ น้ำมันห้าสิบบาทก็ประหยัดเกิน ตอนแรกกะว่าจะเติมน้ำมันนะ แต่ดูดิครับ เอาให้สุดเลยแล้วกันเนาะ แปดสิบกิโลแล้วยังนิ่งๆอยู่เลยนะ น้ำมันห้าสิบบาทเอง เริ่มมีอาการรถวูบๆแล้วนะทุกคน แปดสิบห้ากิโลนะ เดี๋ยวผมจะแวะเติมน้ำมันเลยนะครับ อยู่ อยู่เทิร์นหน้านะ แปดสิบห้ากิโลเมตรไปกันต่อ ถือว่าประหยัดมากเลยนะทุกคน ห้าสิบบาทเอง ได้เกือบร้อยโลเลย นี่หมอบซะด้วย โอ้ย รถวูบแล้ว เดี๋ยวผมชิดซ้ายไว้ดีกว่าทุกคน น้ำมันจะหมด โอ้ย ว่าจะไปหมอบกับเขาซะหน่อยนะ น้ำมันหมดซะแล้ว เดี๋ยวให้ รถพ่วงไปก่อนละกัน ตอนนี้ขับมาได้แปดสิบหกกิโลเมตรนะครับ น้ำมันเริ่มมีอาการวูบแล้ว เอ๊ะ รถเริ่มมีอาการวูบแล้วนะทุกคน ห้าสิบบาทวิ่งได้เกือบร้อยโล โคตรตึงเลย เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วครับผม รถวูบแล้ว ดีนะนี่มันถึงปั๊มน่ะ เออ ดีกว่าได้เข็นนะ เอาเก้าห้าร้อยหนึ่งครับ โอเคครับทุกคนก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ฝากกด Subscribe ให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะ โอเคครับ โดยรวมก็น้ำมัน ห้าสิบ บาทนะ วิ่งได้ประมาณ แปดสิบเจ็ด กิโลนะครับ เกือบถึง เก้าสิบ นะ ก็เมื่อกี้ก็ถือว่าซัดแรงเกินไปหน่อยนะครับ น้ำมันก็เลยหมดเร็วนะ ถ้าขับปกติก็น่าจะถึง เก้าสิบ กิโลอยู่นะครับโอเคก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะ ก็ฝากกดติดตามกันด้วย บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน